ท่านวันนี้อยู่กับ Xenxold Channel นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สยามนะครับ วันนี้ผมจะมาหาคนมีสไตล์นะฮะจะมาดูว่าเด็กสยามที่มีสไตล์เขาแต่งตัวยังไงนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย โทษนะครับพี่โหแต่งตัวเฟี้ยวมากเลยอยากทราบว่าแบบ
อ๋อ
เสื้ออันนี้ซื้อที่ไหนครับพี่
ได้อันนี้เสื้อแฟนครับ
เสื้อแฟนนะฮะ
จริงๆเลยครับ <laughs> กางเกงนี่สั่งในไอจีเอาครับ
แล้วก็กางเกงอะครับ สั่งในไอจีใช่ป่ะจำร้านได้ป่ะเผื่อผมจะไปตามบ้างเผื่อแบบ
ใช่ จำร้าน
คนที่ดู
ที่จำไม่ได้อ่ะอันนี้
แต่มันเป็นหนังใช่ป่ะ
เป็นหนังเป็นหนังเป็นหนัง
แล้วรองเท้าอะด็อกเตอร์มาร์ตินอ๋อ
รองเท้าหลุยครับ
หลุย
ใช่ครับ
แว่น
ตาแนว
ชาแนลนะครับผมโมเคขอบคุณมาก ครับโอ้ยเจออีกแล้วครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชินครับผม
ชินเหรอครับพอดีผมเห็นแต่งตัวเฟี้ยวมากเลยจะถามว่าแบบ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ซื้ออะไรที่ไหนบ้างอะ
อ๋อ
เสื้ออย่างเงี้ย Guns N' Roses ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
มันเป็นโอ วี พี ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น bootleg ครับได้มาจากร้านของเพื่อนอีกที
อ๋อร้านของเพื่อนนะครับผมใน ไอ จี บ้านหรือใน
อ่าไอจีครับผม
ไอ จี นะครับผม แล้วก็กางเกง
กางเกง Uniqlo ครับผมปกติเลยครับ
สแล็ก เหมือนสแล็กปกติทั่วไป
ใช่ครับ
ที่เด็ดอยู่ที่รองเท้าฮะ
<laughs> ครับผม
Sacai ใช่ป่ะ
ใช่ฮะอ่าไนกี้ รู้สึกจะบัฟเฟลนะฮะ Sacai จำไม่ได้
อ่า ครับผม แจ่มมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
นี่ฮาว
ฮะ
Yo hip hop damn look at this
ตอนนี้เราอยู่กับคิวเทนะครับเจอพอดีเลย
สวัสดีครับผมเดียวปักปักปัก
ขอถามหน่อยพี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
เสื้อนี่ซื้อที่ไหนอ่ะ
เฟี้ยวไหม เสื้อตัวนี้ซื้อที่ซาร่าครับผม
ซาร่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยาแก้ปวด
ซาร่าอยากแก้ปวดใช่ครับ
ถูกต้องฮะ
เล่นมุกกับคนเกาหลีด้วย professional
Professional แล้วแล้วแล้วกางเกงอ่ะ
กางเกงของไอ้ลิปเป็นดิกครับ
ดิฟแอนดิฟ
ครับผมลิปเป็นดิกครับผม
ดิกแอนดิก
ลิปเป็นลิปเป็นดิกครับผมอีกรอบหนึ่งครับรองเท้าของไอ้ไอ้ไอ้นันยางไอ้ไม่ใช่ไอ้ปาด้าครับผมปาด้าใช่รองเท้าปาด้า
แต่รองเท้านี่แน่นอนนะฮะ ปาด้า ปาด้าโคตรเท่เลยอ่ะ
สวยไหมสวยไหมครับ
สวยครับสวยครับสวยครับ มีอะไรแลกได้บ้างไหม
กับกระเป๋าซาริโอครับ
กระเป๋าซาริโอ
ใช่ใช่ครับซาริโอแท้กำไรอ่ะคาคาชอครับคาชอ
กำไล สำเนียงมันเป็นอะไรเหมือนกันฮะครบเซตใช่ป่ะ
คาเทีย อ่าคาเทียวคาเทียวใช่ครับคาเทียวครบเซตใช่
โอเค เท่มากพี่ขอบคุณมาก
จริงๆจริงแต่งตัวชิวๆครับวันนี้
ชิวๆใช่ป่ะเพราะเหงื่อแตกร้อนนะ
ใช่ใช่ครับ เหงื่อแตกร้อนร้อนร้อนโอ้แต่พี่แต่งตัวเท่มากเลยวันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับ
Damn look at this tattoo man
ขอบคุณครับ
โอ้เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวไทยก็
โอ้ใช่ครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจหาคนมีสไตล์ที่สยามในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเจอคนมากมายนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะถ่ายไม่ทันบางทีเขาอาจจะไม่สะดวกให้ถ่ายนะครับ ก็ เพื่อนๆก็เก็บไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบแต่งตัวก็ไม่มีถูกไม่ผิดนะ สามารถแต่งได้เลยนะ แต่งแต่งแม่งไปเถอะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเผื่อครั้งหน้าเราจะพาไปที่อื่นกันนะครับผมวันนี้นะครับผมลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ